ตัวนี้น้องเป็นแม่เหล็ก LED โคมไฟในห้องทำงานรีโมทคอนโทรลชาร์จ USB ค่ะ มาค่ะวันนี้พี่เมย์พี่ล็อตรีวิวจะพามาแกะพัสดุค่ะ เริ่มจากชิ้นแรกก่อนเลยนะคะ ที่พี่เมย์สั่งมาตัวนี้เป็นโคมไฟ LED ค่ะ น้องเป็นโคมไฟแบบติดผนัง เป็นแม่เหล็กติดกับผนังแล้วน้องยังสามารถหมุนได้ด้วยค่ะ ชาร์จ USB นะคะ แล้วเขาก็ยังมีรีโมทคอนโทรลมาให้ด้วยค่ะ แบบนี้เลย เราก็ดึงพลาสติกออกค่ะ อุปกรณ์ของโคมไฟนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ อุปกรณ์เขามีมาให้ครบพร้อมประกอบใช้งานได้เลยค่ะ ตัวที่ติดกับผนังนะคะ จะเป็นแม่เหล็กค่ะ สามารถดึงดูดกันกับหลอดไฟแบบนี้ได้เลยนะคะ และไฟน้องเขาก็จะเป็น 3 ระดับแบบนี้เลยค่ะ เหมาะสำหรับโต๊ะทำงานมากๆเลยค่ะ พอเราติดแม่เหล็กเข้าไปแล้วนะคะ ก็สามารถเอาไฟเนี่ยมาติดได้เลย แล้วก็นี่เลยค่ะรีโมทก็สามารถ control ได้เลยนะคะ เราอยากได้ไฟระดับไหน หรือเราจะใช้มือกดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไฟสามารถหมุนได้นะคะ หมุนซ้ายหมุนขวาได้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กนะคะ ไม่ได้ยึดติดกันแน่นอะไรขนาดนั้นค่ะ เป็นหลอดไฟ LED โคมไฟตั้งโต๊ะแบบไร้สายค่ะ ตัวนี้ที่พี่เมย์สั่งมาเพราะว่าจะเอามาติดมุมนี้เลยค่ะ เป็นมุมของหลวงพ่อชินจังนะคะ เพราะว่าโต๊ะทำงานพี่เมย์ก็จะเป็นหลายชั้นหลายระดับค่ะ ก็เลยทำจุดนี้ไว้แล้วมันค่อนข้างจะมืด ถ้าปิดไฟแล้วมันจะค่อนข้างมืดมากๆเลย แล้วก็ไม่ค่อยเห็นโมเดลชินจังนะคะ พิกัดสินค้าอยู่ที่ตะกร้าค่ะ